Select a mode.
สวัสดีครับก็ผมแบงค์กบกับ caster น้องเนื้อผมนะก็ ตอนนี้น้องเนื้อเขาก็ไม่สบายอยู่นะครับผมนะก็ยังไงก็ขอกำลังใจน้องเนื้อครับผมนะหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจน้องเนื้อหายจากหวัดไข้อะช่วยเห็นชอบทำบ่อยพวกนี้อะไรอย่างงี้นะ เป็นไง <laughs> โอเคครับผมก็มาต่อกันกับโปรเจกต์นารุโตะครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วเราก็เพิ่งจะเสร็จพี่น้องซาบุสะไปใช่ไหมครับผมนะซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นอันสุดท้ายไงปรากฏไม่ใช่นะกูเล่นเสร็จปุ๊บกาอาระโผล่มาอีกแล้วนะพอผมบอกว่ากาอาระเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายก็มีหลายท่านบอกว่าพี่ก็อาจจะมีโอโรจิมารู้อีกนะผมเลยบอก แล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนะก็อย่าให้เสียเวลาเรามาเล่นกันก่อนมามันจะมีอะไรก็มาก่อนครับนะเล่นไม่หมดไป เรามาถึงนี่แล้วก็ต้องเอาให้ครบครับนะ ก็ในเรื่องของกาละครับผม กาละไหนวะกาละนี่โอเคนินจาทรายกาละ นี่คือเรื่องกาละนะโอเค โอเค ทรายที่หลบซ่อนแล้วก็ใบไม้ที่หลบซ่อนเอา
Happy that I can fight you so soon.
เออผมค่อนข้างดีใจมากเลยที่ผมจะได้สู้กับคุณเร็วขนาดนี้อ่ะ
I heard enough out of you.
เฮ้อกูได้ยินมึงมากพอแล้วสัตว์เอ้ยมาให้มันไวดิจบเร็วๆกูเบื่อดูตากูด้วย เอ้ยอย่าได้ ทะลุทะลักทุเลไปอะไรนะ เฮ้อไอ้โง่มึงไม่รู้หรอกกูทำอะไรกับมึงมั่ง <laughs> โง่แต่ว่ากะละ มา เจ็ดตุลาครับเวลาสามดื้อโอ้ยโหค่อนข้างสั้นครับ โหแล้วแม่งยังอืดกาละ ดูดูดูท่าเดินกาละครับโหแม่ง หนักน้ำเต้าแม่งครับดูเดินโอ้ยอืดชิบหาย อืม เอ้ย อืมอืมอืมแต่ว่าโจมตีค่อนข้างไกลครับนี่ขึ้นมาแล้วโตโอโอโอโหแม่งไอ้วะน่ะโจมตีแบบปล่อยไฟเข้าไปดื้อๆเลยไทมาริอะไรอะไร เออเออเออมาทำให้ได้สามปุ้งโอ้โหเข้ามาโดนเกาะทรายเข้าไปเต็มๆครับนะจัดเลย ท่าทานุกิทรายสังหารนะผมนะสัตว์หาอยู่ในตัวกาละ โอ้ เป่า โอ้มันก็ ยางกูยังไม่จบแค่นั้น อือหือ โหจริงยางกูยังไม่จบนะ โอ้โหโอ้โห สัตว์หางขนาดยักษ์ ทรายพิฆาตทานุกิไม่เคยหลับถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โห โหดเกินถ้ามันแลดูแรงมากแล้วเนี่ยโหครึ่งหลอดเลยเนี่ยทำเล่นไป น่าจะแรงดูแรงสุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาครับ <laughs> เอาสัตว์หางมาโจมตีขยายร่างขนาดนั้น ลงลงโอ้ทาพิเศษกาละโอ้ท่ามือสังหาร <laughs> อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่จะเปลี่ยนที่ทำไมอะไงก็ตายเหมือนกันแน่ๆมาหมูตบเลย ทำให้ตายผู้ช่วยเพมาริตบโอ้โหเกียนแตกยังจะไม่ตาย อืมท่าพิเศษกาละเรียบร้อยครับผมนะล่วงล่วงนี่ล่วงไปแล้วครับเรียบร้อยครับกาละ
Still not enough for me yet.
มันยังไม่พอสำหรับกูอะไรเกมไม่พอมันยังฆ่าไม่พอ
Bothered with an unsightly Guardian like you forever.
เออฉันไม่อยากจะใส่เสียเวลาแกไปตัวรอชีวิตหรอกนะอะไรอย่างนั้น เอ้ยบาย เออคุณไก่เออมึงแพ้แล้วครับล็อกลีนะ จริงในในเมล็อกลีก็เกือบชนะกาละได้แล้วนะโห ถือว่าล็อกลีเป็นนินจาที่เก่งค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ครับ แต่กาละแม่งโกงเกินนะ <laughs> แต่ในเกมค่อนข้างจะอ่อนเนี่ยคือเดินช้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ทันกินเอานะนินจาต้องเร็วดิอะไรเงี้ยเออ นี่แม่งหนักน้ำเต้าเดินอย่างอื่นเลยผมเล่นลำบากมากเลยบอกตรง <laughs> กูจะฆ่ามึงถ้ามึงมาขวางทางกูโอเคป่ะ
I know you're strong.
กูรู้ว่ามึงแกร่งนะแต่ว่าฉันก็คิดว่าฉันก็ดูแลตัวเองได้เลยนะสักทางหนึ่งมั้งเงี้ยยังจะมั้งอยู่ได้กูจะพูดอีกครั้งกูจะฆ่ามึงถ้ามึงมาทางทางกูกูไม่อยากจะพูดมากกว่านี้แม่งเงยโหดเกินอะไรอย่างนี้เนี่ย เอา ลุกแล้วแหละ <laughs> นอนไปทำไม่ตายเฮ้ยทำไม่ตายสามใช้ไปแล้วใช้อีกทำไม ต่อไปลองทายทำไม่ตายสองบ้างครับมาแล้วทำไม่ตายสองทำไม่ตายสองเออจับเต็มมือโหเข้ามาในกุ้งมือมึงโดนครับอ๋อนี่ไอ ชื่ออะไรจำไม่ได้ไอตัวใช้หุ่นเชิดครับ อืมโลคุอะไรสักอย่างบ้างเฮ้ยช่างแม่งอะไรกันจำไม่ได้แลกกับเทมาริครับผมนะนี่คุณภรรยามาเยี่ยมไงชิกามารุจ๋าตบแม่ง ใครจะรู้ครับว่าคนที่แข่งด้วยวันนั้นจะกลายเป็นเมียในวันนี้ <laughs> ใครจะขนาดนั้น นี่นี่ เท่านั้นหนึ่งโอ้ยเวรเอ้ยจะใส่ลงศพตายมึงก็หลบกูจังเลย ทำให้ตายหนึ่ง ลงศพตายเรียบร้อยเต็มหน้า ดูหน้ากูด้วยดูตากูด้วยอืม อืมลงศพทรายปาบเขาให้ จบแล้วโอ้แล้วก็พุ่งเอาทรายพุ่งใส่ ช้าจริงๆมึงก็ช้ากาละไม่ต้องพูดเขา <laughs> กาละบอกมึงก็เหน็บกูจังเลยเออโทษทีโทษทีเฮ้ยเว้ยก็กดผิด เว้ยมันไม่อะไรหรอกมั้งน่าจะตายแหละลงศพทรายสังหารเรียบร้อยครับผมนะเละ เรียบร้อยครับ เป็นไง ยังจะไม่พอนะเมื่อไหร่มันจะพอวะศาสตร์ นี่มันอะไรของมันเนี่ยโหแม่งโคตรแย่มากเลยนะมึงตายเปล่าจิกามารุ เออมันไม่ได้กูไม่ได้เจ็บปวดเหี้ยมอะไรเลยการทำลายมันนี่ เป็นอะไรที่ มันจบซะก่อนที่มันจะได้รู้สึกซะอีก เฮ้ยไอโหเป็นศพเลย <laughs> ศพมันจะอยู่ขังอยู่ในร่องน้ำตาแห่งหลงไหลลงมาแล้วก็ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นมันก็เจ้าปรัชญาเหลือเกินอย่าปรัชญาเยอะกูแปลไม่ถูกทุย โอเคครับหลังจากที่ฆ่าชิกามารุไปแล้วก็คงการละคงจะไล่ฆ่าตัวเอกทุกตัวครับผมนะน่าจะรวมไปถึงซาสึเกะซากุระและก็นารุโตะด้วย แล้วตัวนั้นเป็นตัวสุดท้ายนะถ้าจำถ้าผมเดาไม่ผิด อืมเสี่ยงตายในการต่อสู้เจอกับความตายใครจะมาเสี่ยงตายกับกูอ๋อคาคาชิเหรออ๋ออาจารย์เขาด้วยเหรอ คือบอกว่ากาละนี่อะไรใช่ไหมล่ะฮะ มีอะไรจะพูดไหม กูจะฆ่ามึง <laughs>
Opponent's on the line.
นั่นแหละมึงก็พูดได้แค่นั้นแหละกูจะฆ่ามึง
Winner can actually
ผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่อืมกูชนะอย่างเดียวกูชนะ คนชนะเท่านั้นที่จะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ก็อีกคำหนึ่งก็คือมาฆ่ากันเถอะโอเคใช่ไหมโอเคไหม <laughs> คาชีบอกไม่ต้องความเพ้อใช่ไหม เออมึงอยากได้คำตอบกูเข้ามาเย้ท้ากระทั่งนินจารุ่นพี่ครับผมนะกาลาบอกกูไม่แคร์สื่ออะไรนี้นะ มา ไม่ใช่หมดแล้วก็โหโอ้ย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 มึงเนี่ยมึงเร็วเนี่ยไงเห็นไหมมึงเร็วอย่างเงี้ยมึงจะได้เปรียบกูเห็นปะ <laughs> สัตว์ไอ้กูช้าไงกูช้าไงฮะ กูช้าไง อืมอืมมือไม่ถึง โอ้ เอาดิโอ้ยกูเอออยู่แล้วมึงก็ยิ่งทำให้กูเออลงไปอีกแต่ทำให้ตายกูยังใส่ได้มันก็กันได้ทุกอันเลยโว้ย จะเอาไงกับกูฮะอะ เอาไงกับกูฮะอืมอืมเออ เนี่ยจับไข่มือจับไข่ยังก็กันได้ทุกดอกเลยกูใส่ถ้าไม่ตายไม่ได้จริงครับเนี่ยแม่งกันได้ทุกดอกจริงอ่ะ เอ้ยโดนดิสัตว์กูรออยู่นานตายเถอะมึง และโคนทรายสังหารเป่าเข้าไปโอ้เป่าปิว โอ้โหยังยังไม่พอแค่นี้เอาให้ตาย อืม นุกไหม อ้าวลืมกด <laughs> รอเลยแซด
If you get in my way, I'll kill you.
มาอยู่ขวางทางกูมึงโดนเออดูแลคาคาจิบอกกูโดนเต็มเต็ม
The extent
เป็นไงไอ้กาโคโนฮะแค่นี้เองเหรอโจนินแค่นี้เองเหรอ โอ้โหแม่งเอ้ยมึงเป็นอะไรกันแน่เนี่ยฮะกูเป็นทานุกิ <laughs> กูไม่เคยได้นอนดูขอบตากูด้วยจะรู้ ไม่สามารถหยุดพลังของมันได้พลังใครวะ ซากุระอ๋อ ไอพวกบ้าพลังเจอกันครับผมนะ
All die.
มึงมามองมองกูผิดมึงตายนะบอกให้อ้าวกูเราบอกกูผิดอะไรเนี่ยฮะ ออกไปแล้วมึงต้องมานั่นกูกูเสน่ห์แรงนี่ก็ตบ <laughs> กาลาบอกเดี๋ยวกูตบ กลัวแล้วไอ้กากอ้าวอ้าวอ้าว กูต้องสู้ใช่ไหมได้ขึ้นมามาเอาไอ้นี่ก็ไม่กลัวเลยนะซากุระเอ้เว้ยดีกูยิงมันไส้อยู่โดนซะเถอะมันเข้ามา แปะนี่ก็ดื้อดื้อเกินนี่นี่นี่ เออเออโอ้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 ได้ได้อะไรอะไร เยอะเยอะซากุระฮะ กูนี่ก็อืดเหลือกันนี่ เฮีย ปะปลาใส่หน้าแม่งอุ้ยเวยเลย ปลาปลีเรียบร้อยนี่ละ นี่ หมัดทานุกิจิ้มเข้าไปเต็มกลางตัวเรียบร้อยครับค่อนข้างสวยเมื่อกี้แม่งหลบออกมาเจอกูหมัดทานุกิ
Weaker than mine.
กูเกลียดคนที่อ่อนกว่ากู มึงกาก มันเฮ้ยไม่มีทางเลยไม่มีทางเลยที่ลบไอ้นี่ได้เออเพิ่งรู้เหรอ <laughs> เป็นไรล่ะมีแค่นี้เองเหรอ <laughs> โอเคครับเจอซากุระไปแล้วต่อไปน่าจะเป็นซาสึเกะแล้วก็นารุโตะเนาะ ซาสึเกะต้องโดนนะไอ้พวกขี้เก๊กเนี่ย <laughs> ถึงกูเล่นเป็นซากุระแต่กูมันซ่าอยู่ดีครับ อืม ความแค้นแห่งหมู่บ้านโคโนฮะซาสึเกะอุจิฮะผมเนี่ย เออเอออะไรอะไรมันสั่นมาเชีย นี่เป็นอะไรกันซากุระใครทำเธออ้าวมีการมีการห่วงมีการ อะไรอะแค้นแทนเหรออ้าวไม่ยังไม่ตายวะคุณนึกว่าตายแล้วซาสึเกะช่วยกูด้วยค่ะคุณผัวขาอ๋ออยากตายดูไหมอยากได้เหมือนกันใช่ไหมอ่ะได้ได้ได้จัดไป
You're the one who
มึงอะไรเป็นคนที่จะเจ็บตัวบอกให้ จริงเหรอเดี๋ยวรู้เลยนะใครจะเจ็บมึงไม่เจ็บแบบกูฆ่าเลย ว้าวโอ้ย ขยันว้าวเหลือเกิน เอ๊ะ มาดีมา เป้าปิ้วปิ้ว ข้อดีของมันคือยิงได้โคตรไกลครับ แต่ข้อเสียคือไม่โคตรอืดครับ กันได้หนึ่งสองหนึ่งสองสามไอ้ไอ้ไอ้ฟากเอามั่วมั่วแล้วกูมั่วแล้วกูมั่วแล้ว เข้ามา อีจนได้กูรออยู่เลยครับโดนมาแปะโดนท่าไม่ตายกู เรียบร้อยครับผมนะ เอาอะไร เอ้ยเอาเอ้ยเวทโอ้ยลืมกดกลาง ไม่ตายเลยชิบหาย โอ้ยกูต่อให้ก็ถือว่ากูต่อให้ฟักนี่ฟักนี่ฟักนี่เรียบร้อยบิช ให้ตายดีๆไม่ชอบไงมันต้องให้
It's still not enough for me
มันยังไม่พอแล้วเมื่อไหร่มันจะพอ
No way.
ไม่อะไรเนี่ย
What else am I supposed to...
กูทำอะไรเนี่ยทำไม่ได้หรอกมึงตายได้แล้ว
To take down a worthy opponent and take everything from them?
จะ จัดการพวกศัตรูที่มันมีใช้ได้แล้วก็แล้วก็จะจัดการเอาทุกอย่างของมันไป
Will make me feel truly
<laughs> มันทำให้กูรู้สึกว่ามีกูมีชีวิตจริงเลย <laughs> ถ้ากูไม่วินแล้วกูจะไม่มีชีวิตมึงเข้าใจกูปะเนี่ย ไซเกบอกกูจะเข้าใจมึงดีไหมเนี่ย กูต้องวิน นะ ว่าข้างหลังก็ได้เลย โอเคกันสู้ครั้งสุดท้าย นี่มีชีวิตอยู่ด้วยการรักในตัวเองโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นมึงชัวร์
Sakura! Now you've done it to Sasuke!
มึงทำซากุระได้ไงมึงทำซาสึเกะด้วยแต่ซาสึเกะช่างมันเถอะหนักคือซากุระ ซากุระบอกอะไรวะ <laughs> กูจะสู้เพื่อตัวกูเองเท่านั้นโอเคป่ะ อะไรนะเออก็คนเรามันก็ต้องสู้ด้วยลำแข้งตัวเองอะไรอย่างนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
Exist for me to destroy them.
เอาล่ะผู้คนมีอยู่ก็เพื่อให้กูฆ่าทิ้งแค่นั้นแหละ เฮียอะไรเนี่ย มึงอย่ามามั่วเชื่อกูเหอะ กูไม่เชื่อมึงอะโอเคป่ะ
Make me feel alive.
อ่ามาทำให้กูรู้สึกมีชีวิตดิ โดยการแพ้กับกูนารุโตะบอกตันกาอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหเกือบโดนมึงเข้ามามึงเกือบโดนแล้วไปไหนไปไหนเฮ้ย <laughs> มือ มือโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเหรอเอาดีนะโตจัดไปอ่ะเอาเฮ้ยโอ้ยกดผิดเมื่อกี้กดผิดว่าทำไมหลบไม่ได้ นี่เอาเก็บของมาอะไรโอ้ยโอ้ยนี่ นารุโตะไม่เอาเรื่องไว้เฮ้ย ทำไมตามลงศพแม่งนี่เอ้ยอ้าวแล้วทำไมกูนอนเนี่ยอ้าวอยู่กูหลับกูอยากจะนอนซะงั้น ไปไหนเฮ้ย นี่แหละยุ่งกับกูกู มาตัวมาตีเทมาริอยู่ได้กูนี่วาร์ปมาตบเลยครับเรียบร้อยครับนารุโตะโดนเข้าไปทานุกิแห่งความตายทรายสังหาร ผู้ชื่อเทไว้เออเออเออกูก็ลอง กูยังไม่ได้แดกข้าวเกี่ยวเฮียนะตัวบัก เออเรียบร้อยไหม คริติคอนขยายตัวแล้วก็จัดการมัน หมัดพระจันทร์เสียว เรียบร้อยครับผมนะ เอาเฮ้ยเวนี่ก็ เผลอเป็นไม่ได้ชอบเหรอชอบชอบ ชอบเล่นทีเผลอฮะอ่ะ มีดาวกระจายทองนะเว้ยบอกให้ กูชาร์จรอเลยนะ อืมจากการคอฟเฟอรี่อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงเลยแม่งเลยกูสาเรียกแต่ตั้งนานเออไป เออ คุยลูกะสังหารโอ้ยเวยเนย เออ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 เพลินไหมไอ้แต่เริ่มเริ่มเริ่มเพลินกันแล้วเริ่มเพลินกันเริ่มเพลินเกินไปแล้วนะ ฮะฮะอืมจับไป ตบมันเอ้ย อืมคอมโบดาวกระจายสีทองแล้วก็เทมาริตบเกียนแตก แค่นี้ <laughs> ผู้ช่วยมึงเบสิกมากเอาพัดมาตบเกียนแตกแค่นั้นเอง เบาเกินไปละโว้ย มัดทานุกิสังหาร ไม่ติดอ๋อจะกะไม่พอไว้เนย
It's impossible that God can move.
จับมาเรียบร้อยไป พลังมือสังหารโหดโฉดไปบรรยะบรรยังโอ้โห
Hate is weaker than mine.
มึงมันกาเก่งนี่ก็ด่าคนอื่นอยู่ได้เออ
No way!
มีทางฉันมีทางล้มมันแน่นอนเชื่อกูเหอะมาคราวนี้มึงไม่พูดเชื่อมึงหลายสัตว์
As long as there are those who give me the pleasure
เออมีแค่คนตราบใดที่มีคนที่ทำให้กูรู้สึกมีชีวิตอยู่กูจะฆ่าไปเรื่อยๆ
my existence shall never disappear.
การอยู่ของกูจะไม่มีทางดับไปตราบใดที่กูวินกูจะฆ่าไปเรื่อยๆอ้าวแล้วก็จบกันอย่างนี้นะสรุปคือการละไล่ฆ่าหมดโลกครับ อ๋อไม่ใช่นะ
Never give up!
กูไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเพราะกูคือจอห์นซีนะไม่ใช่นะครับ
Why?
อะไร
Why do you still
ทำไมมันจะลุกขึ้นมาอีก
No matter who it may be.
I'll never forgive anyone who hurts my
ไม่ว่ามึงจะเป็นใครใครเล่นเพื่อนกูกูไม่ยกโทษให้
Special.
เพื่อนสนิทเลย เฮ้ยกูกูกู control ไม่ได้ความรู้สึกกู ฆ่าแม่งเร็ว โดยเฉพาะคนอย่างมึง อ้าวเฮ้อ พอกูเลิกนะตัวมันนี่เอางั้นเลยเหรอเวเนยนึกว่าจะฆ่าทิ้งหมดโลก <laughs> โอเคครับจบเนื้อเรื่องกาลาไปแล้วตอนนี้ โอโรจิมารุมาแน่นอน ใช่ไหมนั่นไง <laughs> เศษ โอเคครับก็น่าจะเหลือเรื่องของโอโรจิมารุเป็นตัวสุดท้าย ไม่รู้แล้วเว้ยไม่รู้ว่าตัวไหนจะสุดท้ายกันแน่ครับก็ไว้ติดตามกัน part หน้าก็แล้วกันตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วนะเสร็จกาลาไปแล้วครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมแบงเกอร์ caster และน้องเนื้อสวัสดีก็ขอลาไปก่อนเจอกันเพื่อนฝูง